ยกเลยบอกเคยมึงโซแรงมันเนี่ยกลัวเลยแกกะก้นหัวกูกะก้น ตาแรกกูไม่ยอดตาแรก กูทำได้ไม่ได้ตาแรก มึงโซแรงกับตันประยุทธ์ เออ สมมุติว่ากูเป็นตันประยุทธ์นี่กูยืนอยู่แล้วมึงที่ว่าเปล่า ในลองว่ามาเลย นายกครับ ตอนนี้เศรษฐกิจเดือดร้อนทั่วประเทศแต่ปากใต้ย่ำแย่ ยางพาราราคาตกต่ำปากท้องของประชาชนนั่นคือเรื่องสำคัญกองทัพไปด้วยท้องประเทศชาติจะพัฒนาก็ต้องพัฒนาไปด้วยท้อง ท้องต้องอิ่มก่อนต่อจะเดินได้ท่านนายกครับ ตอนนี้ความเดือดร้อนเพราะท่านเห็นเรื่องราวอื่นดีกว่าเรื่องราวของปากท้องประชาชนท่านนายกครับช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ก่อนประชาชนชาวไทยตอนนี้เดือดร้อนแทบจะอยู่กันไม่ได้
อยู่ไม่ได้ก็ย้ายดิมีปัญหาอะไรฮะ คนไทยนี่ทนอะไรได้บ้างผมถามหน่อยดิถามหน่อยดิ อันนี้นิดหน่อยหน่อยผมได้เดี๋ยวบ่นบ่นทำไมผมถามหน่อยบ่นแล้วมันดีอะไรขึ้นมาฮะ ฮะ ผมเดือดร้อนทั้งประเทศใครบ้างที่ไม่เดือดร้อนผมถามหน่อยดิ คนคิดว่ารัฐบาลทำงานไม่มีประสิทธิภาพอย่างนั้นเหรอ
ไปเปียกไปไปไป มึงแกอีตายอ้องอย่างอีจีบเด็กอยู่ได้ เดี๋ยวเด็กนี่เคยไม่จอบบอกก็จอบไป พอบวชโตโตยังจอบเลยกับเด็ก แกตั้งหมากไปกูตะวันบอยโอบโตโตเออ ไปแกมากูไม่กูแกได้เมียแล้วกูไม่เอาแล้วเออมึงเพิ่งได้เมียเด็กไม่กี่วันเออ คุยตุ่มอยู่นี่จอยเออกูจีบแล้วพวกมันยังโอ้ กูไม่เอาเพียงคนอย่างพวกเลยไม่ได้เมียเพื่อนโบราณห้ามมันบาป กูชวนเลิกแล้วแล้วแต่มันไม่ยอมเลิกมันรักกู อีกตาวันเออ กูช่วยไหมอ่าช่วยไม่แต่ไม่โลก กูชวนเลิกมันไม่ยอมเลิกกูจีบเลยแล้วก็แล้วพวกมันกับกูนิดกันแล้วมึงเลยก็อย่าพวกมัน
ก็อย่าเปลี่ยน พอพร่ำสอนวิชาหาความรู้มายัด เหยียดใส่ไงกับพวกเธอต่างจ้ามคน คำว่ายัดเยียดนี่คือให้ปุ่นแก้วให้นายเปียกเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือกัน พยายามที่จะสอนวิชาให้ความรู้ จนกระทั่งว่าเธอสามารถที่จะลอยตัวได้การต่อสู้ป้องกันตัวไม่มีใครเหนือเธอ ค่ะ ยักษ์ก็สู้ไม่ได้ กับ ไม่มีใครต่อสู้ได้เลย จังซ่อมรถคนเดียว ใช่ต่อสู้ได้แหมน ถ้าต่อสู้ไม่ได้อะได้ซ่อมไหมเออ ซึ่งทีนี้เธอทดสอบเล่ที่ลูกกาตาลอยตัว กาตาลอยตัวนั่นเนี่ยเอาแบบย่อลูกไม่ต้องถองแบบยาว ได้ค่ะท่านอาจารย์นะลอยโมลอยลอง คุณร้อยกว่าเพื่อนโอ้โหโอ้ โอ้ คุณไอ้ยาได้กล้องไม่ได้ใจแหก เหมือนวาวเด้อ นะลงโมลอยลง เนี่ยเธอเรียน คือมังอะไรปุ่นแก้วแกเธอแกใจแกขึ้นไม่จุ้งอ่ะ ผมไม่รู้ลองได้ก่อน นาลอยโบลอยลม ได้แต่มันเนื้อขับไปใจปอปน น้ำอับนี่ นาลงโบลอยลง มึงอันเปล่าและอย่าผมมึงที่ลอยได้ชุ่งเปลือจอยน้องปลาปรีชามันเป็นคนยิ่ง แต่ใจลอยได้ชุ่งอ่ะหองมันใจแบบมีปีแก แหมม ไอ้นู่พาบินขึ้นแหมม แบบแบบคุณต้องครำจุน ลองเล่ที่ไหนเปียกนาคลอยบ้องลอยล้ม ลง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  หันเปล่าหัว กาต้าลอยตัวเปล่ากูตากาต้าง่ายตัวกูได้ พี่เปียกได้เหรอท่านอาจารย์ยังไม่เคยสอนไม่ใช่เรียนนี้หรอก กาต้าให้ตัวเรียนน้อยอาจารย์ก็เม่นจ้อนให้ พอตากูตึงตากุ้ยกุ้ยเลียว ปอบน้อยกินกล้วยอยู่ในกรงแคว้นอยู่ป่าปามแหมโรนอกกรงคอย แต่ตึงจ้อนกาต้าไอ้ตัวไอ้มึงเออว่าเพื่อปุดตังกุ้ยกุ้ยเลียวตำมังกุ้ยกุ้ยเลียวช่างกังกุ้ยกุ้ยเลียวในไอ้ตัวที่ ความก็ได้เหรอ ที่เปียวฮักแหมหยัด บาดหัวกันบาดหัวไอ้พี่นี่ ท่านอาจารย์สอนง่ายไหมจีคะข้ามาเด้ สอนให้ สอนให้ย่อๆได้ไปตันเผือนเหตุแหม่มกับมังเกว่ากินมันจมแล้ว ข้ามานี่คอยอย่าเตอ ปั๊มเออ ว่าตามนะค่ะ ค่ะ